พี่ลูกนี้สั่งดีๆนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะลูกนี้เดี๋ยวโดนจริงนะเลียวผาดเขายิ่งหมั่นเราอยู่นะ
อ้าวต้องกลัวไหมวะเนี่ยอ่ะน้อง
ไม่ก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วไม่ได้กลัวอยู่
ต้องกลัวไหมวะ
บอกดีๆบอกเพื่อนดีๆไง
ไม่ต้องบอกอะไรทั้งนั้นอ่ะ
กฎห้ามซ้อนไงพี่แล้วเราแม่งนี่เขา
เอามันเข้าใจผิดมันอยู่ที่วงมันก็ต้องเข้าใจฝั่งเราด้วยศาสตร์
ไปผมเห็นเขานั่งแล้วไง
อืม
เขาว่านั่งอยู่
ไม่ก็พี่อะพี่อะไม่พี่อะตะโกนให้เข้าเองเพราะว่าพี่เข้าใจผิดพี่ตะโกนให้เข้าเองแต่ถ้าเข้าใจผิดรอบรอบนี้ก็แก้ไง
โอเคโอเค
เออ
มันต้องแก้เฮียเอาเลย
ไม่ได้กลัวอยู่แล้วพูดถึงอะ
ง่ายแต่พี่เข้าใจผิดจริงมันมองไม่เห็นไอ้เหี้ยมันมองไม่เห็น
หัวแก๊งมีรถกบยี่สิบคันขึ้นเขากันทั้งแก๊งนี้เหี้ยไหวไงวะ
พวกมึงมีก่อนเหรอไอสัตว์สู้กับเขาไอควายมึงทำก่อนก่อน
ไม่มีเกาะแต่มีใจนะ
ไอแหวนยังถือไม้ไม้ภูโง่ๆอยู่เลยไอสัตว์ร้านมายังวะร้านหมดยังไอ้ก๊อตไปไหนวะไอ้บ๊อบ
ไม่รู้อ่ะเพื่อน
พี่ก๊อตพี่ก๊อตลาครับพี่ก๊อตลา
วันนี้เราคนลาเยอะจัดเลยเหรอ
มีแค่พี่ก๊อตกับ
ร้านหมดเลย
พี่ก๊อตกับเน็ตครับ
ใช่เดี๋ยวรอสองคนเท่ากับว่าเรามีสิบแปดใช่ปะ
แต่เห็นในร้านเมื่อกี้นี่พี่ลากจัดเลยนี่พี่ไม้ลากจัดเลยดิ
คืออะไรวะ
ตอนไปบางที
กูฟรีเหมือนเดิมเนี่ยกูฟรีเหมือนเดิมแต่กูไปซ้อมมาเมื่อวานกูไปซ้อมมาตอนแรกแรงกูเป็นแรงแบบแรงแรงกากอ่ะไม่มีแรงอ่ะตอนนี้เป็นไอ้นี่ละโกสองละเออว่าไง
เออดีเล่น
มันจะไปไหนไม่รู้อ่ะมันบอกมันลาเจ็ดวันอ่ะ
ใครนะ
ปัดลาเจ็ดวัน
โอ้พ่อมึงไอ้เหี้ยมึงลาเยอะเกินนะเออกูว้ายใหญ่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 แมงวันเข้าปากไม่อยู่เลยเอ้ยแป๊บนึงนะถ้าตัวอยู่งี้อ๋อถ้าตัวอยู่งี้กด A ได้อ๋อโอเคตอนนี้ผมกำลังฝึก
ส่งไอ้นี่นะ
ฝึกมุมอ๋อโอเคโอเคโอเค
กี่ขวดเนี่ย
จบจบ
เบลไหนอะ
ล่างเบลล่าง
ไอ้ที่กี่ขวด
โอเคโอเคโอเคเข้าใจละฝึกอยู่ฝึกอยู่
อะไร
ไม่มีเกาะว่ะ
โอเค
เดี๋ยวขอก่อนนิดนึงดิได้ปะ
อีกอีกสิบอ่ะ
ขอก่อนนิดนึงดิได้ไหม
เป็นคนยังไงวะตีกูมาขอเกาะกูเนี่ย
เออขอก่อนหน่อย เต็งเต็ง
นี่ถ้างั้นมึงมัว
เด็กชายต้นน้ำบ้ากามไม่มาหรอครับ
อุ้มได้ดิใช่ไหม
พี่ชาย
เก้าตัว
อืม
งั้นผมขอโดให้พี่แทนนะครับ
อ๋อครับ
อร่อยไหมครับแมลงวัน
อ่ะ <laughs> แรงวันเฮียเรายังไม่แดกแมลงวันเลย แต่จริงนะก็รสชาติคล้ายรสด่วนอยู่เหมือนกัน ก็เฮียแหละกูยังไม่ได้กินเลยครับน้องๆอ้าวมันไม่เห็นมันเป็นอย่างนี้เลย อ๋อ มันต้องอย่างนี้ อ๋อ โอเค โอเคโอเคโอเค อ๋อ โอเค ง่ายจัดเลยว่ะ ผมเปลี่ยนอาชีพแล้วนะ ผมจะเป็นไม้ ไม้ ไม้ ไม้อาชีพแล้ว ผมว่าผมไหว ขอเป็นตัวบ้าตัวบอวงไฟนะเท่ากับว่าวันนี้เรามีสิบแปดเหรอ
ใช่ครับพี่
เนี่ยเห็นปะตัวละครที่แบบว่า เล่นไฟไม่เก่งมันอยู่กันแบบตลอดเวลา แบบอยู่ตลอดของจริงอ่ะ เนี่ยแหละคือข้อดีเว้ย เหมือน เจ เค อ่ะ เจ เค อ่ะ ยี่สิบ on ตลอดอ่ะยี่สิบ on ตลอดอ่ะ ทุกวันอ่ะ ตีกับมันโคตรเหนื่อยอ่ะ ผมบอกเลย สู้กับ เจ เค อ่ะ โคตรเหนื่อยอ่ะ เอาวะ ถ้าเรียบหาดชนเนี่ย เจ เค อ่ะ ผมผมแทง เจ เค นะ ถ้าใครเปิดเตาอ่ะ แต่ถ้าเรียบหาดชนเราอ่ะเรียบหาดชนะ ตอนนี้นะ แต่ถ้าแต่ถ้าวัดอ่ะ ผมว่า เจ เค แม่งน่ากลัวสุดแล้วไอ้เหี้ยเรื่องเรื่อง on peak time เนี่ย on ตลอดเวลาเนี่ย แล้วของแม่งของแม่งเหมือนแบบว่าหลุมดำอ่ะ ไม่มีวันหมดอ่ะ ปีศาจอ่ะเอาง่ายๆก็คือปีศาจอ่ะ ปีศาจร้ายอ่ะ
ตอนน้ำอาหารหมดหรือเปล่า
น่าจะใช่พี่
มาทีสั้นหรือเปล่าครับ
อืมไหนไอวอไอวอเราไม่เห็นมี อ๋อไอ้นี่แม่งไปแล้วไอสัตว์เฮียแวด
แบงค์อยู่ ปิ๊กอยู่ แบทไปไหนอ่ะ
ไอแวดไม่อยู่ไอแวดไม่อยู่
ไอแวดไปสอบมั้งพรุ่งนี้ ไม่รู้มัน
แบทขาดหนึ่งต้องขาดสามเป็นสิบเจ็ดครบ ถ้าคนในวอลมานะ
พี่ซิกครับ
รอนับ
ครับ
ทำท่าถือเครื่องสแกนในเซเว่นหน่อยครับ
อ่ะมี
ทำเสร็จแล้วเอามาตีหน้า หันใส่หัว ติดน้ำหนักห้าสิบหนัก กระดูกไปแล้วสามสิบ
พ่อมึงไงสัตว์ไอ้เหี้ย เออกระดูกกูจะทิ่มหน้ามึงอะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกระเจียวกูอะสี่สิบแล้วไอ้ควาย เส้นเลือดล้วนเจียวกูอะ
มีเขาเปิดเราเขาเปิดเราเขาเปิดเรามามามา
เลยเลยเลยยัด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 เลยกลัวกลัว
แทงคอแทงคอ
มาดิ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 
โอเค
ตายตายตาย ตายเยอะตายเยอะ
เพื่อนด้วยทวินดึงศพเพื่อนด้วยไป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 
ดึงศพเพื่อนดึงศพเพื่อนกลับมารวมกันหน่อยกลับมารวมกันหน่อย
สวยยาวส่งมันไปดิสวยสวย
ตาย
สวยสวยสวยโอ้กูตายเหี้ยเอ้ย
ดึงศพเพื่อนหน่อย
ตายสัตว์เลือดไม่เลือดไม่มีว่ะเหี้ย
ตาย
ตายตายตายอีก ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เอ้ยยังนะพี่ซ้ำเลย
ชุบไปหัวเม่งเลยดิมึงชุบไปหัวเม่งเลยดิ
เฮ้ยอย่าปล่อยหลังน้องอย่าปล่อยหลังน้องอย่าปล่อยหลังน้อง อย่าปล่อยหลังน้องอย่าปล่อยหลังน้อง
วิ่งให้กูวิ่งให้
ตาย
ตายเอาไปหน่อยพี่เอาไปหน่อย
พวกเราอยู่ไหน
สวย
เล่นเล่นโอ้ยเหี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 ้ย นี่โคตรแรงเลยสัตว์ อย่าเอาเลยดีกว่าไอ้เหี้ยมันวอนจัดก็เอามันเลยดีกว่าทำไมต้องกลัววะไอ้เหี้ย
ศพเพื่อนอยู่นี่อ่ะ
เอาตุดเอา
กูดิพายากูดิยากูดิ
อุ้ยเอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยตายสัตว์
โอ้ตรงนี้มันเลือดมันไม่ลดนี่หว่าพี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ทำไมต้องกลัววะไอ้สัตว์เดี๋ยวเอาแม่งเลยดีกว่าไอ้เหี้ย อีเหี้ยเอ้ย
ไปเล่นเลย สวย
เอาศพมาด้วยดิอย่าลืมดิ
มาดีมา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 เพื่อน
ชนตรงนะไม่อ้อมไม่อ้อมฟัง
มาพี่จอนมาพี่จอนมาพี่จอนมา
ชนตรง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 ไม่อ้อมไม่อ้อมไม่แยกไม่แยกรีบหันไม่แยกไม่แยกเพื่อนไม่แยกไม่แยกไม่แยก
ใส่เลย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 
หยิบเขาหยิบเพื่อนก่อน
มึงจนตรงนี้มึงจนตรงนี้ตายตายอีกตายอีกตายเยอะตายเยอะมาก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 มึงชนดิตายเยอะมากตายเยอะมากพวกมึงดึงศพไปดิพวกมึงดึงศพไปดิช่วยเพื่อนหน่อยดิพวกมึงช่วยเพื่อนหน่อยดิ
ต่อผมไม่น่าจะมีแต่เดี๋ยวเล่นเลย
ช่วยเพื่อนหน่อยดิผ่านมึงช่วยเพื่อนหน่อยดิ
สัตว์
ตีดิตีดิตาย
แพ้ได้
ตายไหม
ชิวๆผมแพ้ได้อยู่ละสบายมากเฮ้ยพวกมีพวกมึงมีตังติดตัวกันบ้าวะอ่ะกูถามหน่อยมีกันปะสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือรถเหรอ
สวัสดีครับนะอ่ะมีมีตังติดตัวกันเปล่า
พี่
เฮ้ยผมหมั่นไส้ว่ะ
เฮ้ย
ผมเอาไปลงกับสอยดาวหมดแล้วดิ
ไม่มึงเตรียมตัวแพ้ยังแต่แพ้ได้นะกูบอกเลยมึงออกมามึงตีแม่งเลยดิไอ้ยาพวกโยพาดอ่ะมึงเจอแม่งมึงตีแม่งเลย
เอาเลยเหรอ
เอาเลยสัตว์ไม่ไม่ไม่เจอแม่งตีแม่งเลยสัตว์
พี่ก๊อตไม่อยู่หนึ่งนะพี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีบัตรประกันกันป่ะ
อยู่ไหน
เอ้ยไปเอาบัตรประกันก่อนดิใครมีบัตรประกันป่ะ
ก่อน
ผมอยู่ปั๊ม
ปั๊มไหนส่งลงมาพี่ไปรับ
ขึ้นรถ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 
เราเตรียมพร้อมก่อนไหม
เก็บของก่อนนะในตัวดูของเก็บของก่อน
น่าจะสู้ไม่ได้นะผมว่าน่าจะสู้ไม่ได้แต่ผมก็เป็นสไตล์แบบว่าทำไมต้อง
เจอไหนตีนั่นเลยนะพี่เตอร์
เออเจอตีเลยตีแม่งเลยสัตว์เดี๋ยวมีบัตรประกันเปล่าครับไม่มีบัตรประกันมา
เอาบัตรประกันนั่นนี่ด้วยนะ
มาบัตรประกันก่อน
ที่ไหนนะพี่
ใครหายจากวอลคนหนึ่งอะพี่
ไม่รถผมยังไม่เอามาไม่ได้ครับรถผมอะปล่อยเช่าอยู่ปล่อยเช่าอยู่ตีแม่งเลยสัตว์ตีแม่งเรื่อยๆอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพวกผมโอเค
ไอ้บ๊อบมึงเอาไง
พวกผม
มึงจะพักเปล่าหรือยังไง
ไม่พักไม่พักพี่หาซื้อขายของก่อนแป๊บเดียว
ไอ้บ๊อบ
อะไรมีอะไรวะเมื่อกี้ที่กูดู airdrop อยู่เมื่อกี้นี้เรียวผัดจะหมดแล้วแต่แม่งรีไม่หยุดแต่ เจ เค ไม่ค่อยเรียนกูดูอยู่เมื่อกี้นี้
ไอ้มึงไปเอาบัตรประกันด้วย
หนึ่ง
อ่า
นี่เก็บก่อนเก็บก่อน ของ
กลับได้นะกลับได้นะแล้วลูก
เฮ้ยเดี๋ยวขาดไปบอกลูกพี่มึงดิไอ้สัตว์
ว่าไงพี่
เป็นเหี้ยอะไรกันไอ้สัตว์ทำไมกูต้องกลัววะพวกมึงไอ้ควายไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ทำไมไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่จัดเลยแกมึงอ่ะ บอกพี่มึงเลยไอ้สัตว์
ไปบอลโทษ
ครับแบบประกันด้วยนะพี่ เลี้ยวผ่านอยู่หน้ารีเบลเยอะจัดเลยนะรีเบลล่าง
มึงเอาเลยมึงเอาเลยมึงเอาเลยเราแพ้ได้เว้ยเราแพ้ได้ มาดิสัตว์อยากเล่นไหมเหรอ
ไหนนะพี่ไม่เห็นเจอเองนะ
ขับมาตามโลดิพี่
แพ้ได้อยู่แล้วกับพวกมึงไอ้สัตว์ มาดิ มาดิ มา อยากเล่นกูเปิดให้มาอยากเล่นกูเปิดให้มาไอ้สัตว์อยากเล่นอ่ะ มา อยากเล่นกูเปิดให้ไอ้สัตว์ อืม
เฮ้ยเพื่อนตีกันเดเบลล่าง เฮ้ย
เฮ้ยมาดิ
ไหนวะ
อะไรมึงเหี้ย
เออ
เอาเวลาก่อน มาเยอะนะ
เออทีหลังอยากเล่นมึงมาเปิดเลยมึงต้องเล้ารู้เปล่า อยากเล่นมึงมาเปิดเลยมึงไม่ต้องเล้า มึงไม่ต้องเล้าไอ้สัตว์ อยากเล่นมึงมาเปิดเลย
ไอ้เลเบลแล้วได้ เข้ามาช่วยกันหน่อย
เอาศพมาเข้ามาในเบลดิเอาศพเข้ามาในเบลดิเอาศพเข้ามาในเบล เพื่อนหน่อยเพื่อนตายในเบล
มึงชุบดิ
การเพื่อนหน่อยการเพื่อนหน่อยในเบล
มานี่เดี๋ยวกูเล่นเองไปชุบ
เอาดิเอาดิในเบลเอาดิเอาดิเดี๋ยวชุบเพื่อนให้ชุบเพื่อนให้ไอ้ดักเช็คคนหนึ่งนี้พวกมึงดักเช็คคนหนึ่งนี้พวกมึงดักเช็คคนหนึ่งนี้กูชุบเพื่อนให้ดักเช็คคนหนึ่งขอดักเช็คคนหนึ่งดิขอดักเช็คคนหนึ่งพี่แฟงกันหน่อยพี่แฟงกันหน่อยดักเช็คคนหนึ่งมาช่วยพี่แฟงดิมาช่วยพี่แฟงดิใครอยู่ในเบลมาช่วยพี่แฟงดิ มาช่วยพี่แฟงหน่อยมาช่วยพี่แฟงหน่อยโอ้สวยพี่แฟงเอาให้ครับผมเฮีย รีเพื่อนอีกดิ เห็นเพื่อนตายมึงรีเพื่อนอีก
การศพข้างในหน่อยดิมีคนทะลุมา
เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรมึง
อ่ะรอวันหอน
มันใช่
ลุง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 
ได้ล่ะเพื่อนเราน่าจะยังไม่ติดจากฟาร์มอ่ะ
โอ้ยเฮียเฮ้ยเดินเพื่อนตายน้อยมึงยืนดูอะไรน้อยน้อยมึงยืนดูอะไรครับ
เนี่ย
มึงยืนดูอะไรครับ
อย่าไปบอกใครนะเว้ยมึงแพ้ดอกมีอาการนะ
เออเออเออตกตกเออตกตกเออตกตกจุดเพื่อนต่อดีก่อนขอจะตกโอ้ตกไม่ได้เว้ยไม่ได้ฆ่าใครเลยโอเซ็งโอเซ็งมาอย่างกาก
พวกมึงไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยที่มึงแพ้ดอกไม่มีอาการอ่ะพวกมึงไอ้สัตว์
ไปไปพี่ลานล่ารอยยิ้มเว้ยล่ารอยยิ้มเว้ย
ไปดิไปดิอะไรจำไปดิ
รับมีด
ไอ้เหี้ย
ไอเวทอยู่ไหนอะไอเวทอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหน้านั่นไงพี่วิ่งอะไรครับลุงพี่เวทลุงถามหาพี่เวท
ไม่เป็นไอ้สัตว์แพ้ก็พานอ่ะมึงแพ้ก็พานอ่ะพวกมึงแพ้ก็พานเหรอแพ้ก็พานเหรอ
แพ้แล้วบ้าเป็นบ้าไอ้สัตว์บ้าเหรอบ้ามั้งบ้ามั้งบ้ามั้ง
แพ้ก็พานแพ้ก็พานคุยกระจอก
เหี้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาคีครับมาคีครับพวกมึงค้ำห่อครับมาคีเลยให้พร้อมดิเอามาคีค้ำห่อดิพวกมึงอ่ะครับมาคีค้ำห่อดิ
แต่ผมไม่
แต่ผมไม่มี
ปนปนปนหมดเลยนะ
ครับบัตรประกันให้ผมนะเว้ยใครไม่มีบัตรประกันบอกพี่เวสใครไม่มีบัตรประกันบอกพี่เวสใครไม่มีบัตรประกันบอกพี่เวสใครไม่มีของอะไรถามขอพี่เวสเลยขอพี่เวสเลยทำตัวให้พร้อมทำตัวให้พร้อมทำตัวให้พร้อมทุกคนทำตัวให้พร้อม
มามาผมมีบัตรประกันใครเอาบัตรประกันมาด้านบนใครเอาบัตรประกันมาด้านบน
ขอเงินแดงพี่เวสนะมาต่อของใครใครจะเอาเงินแดงมาต่อแถวที่พี่เวสนะมาต่อแถวที่พี่เวส
พกกี่ใบนะครับเฮีย
บัตรประกันสองใบมันพกได้สองใบ
โอเค
พิงพิงขอขอบัตรประกันหน่อยพี่
อืม
มามามาหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งพี่
ไม่ปล้นได้หมดแล้วป่ะ
พี่เวสครับเบิกเงินแดงครับห่อหน่อยครับสองเก้าศูนย์
มึงปล้นมันด้วยดิมึงปล้นมัน
ใครฆ่าใครปล้นให้หมดทุกศพไปนะอย่าให้เหลือนะปล้นรูดหมดตัวนะรูดหมดตัวขอรูดหมดตัวนะขอรูดหมดตัวปล้นอะไรได้ปล้นมาให้หมดรูดมาให้หมด
มันก็นั่นอยู่นะ
เฮ้ยก่อยาปล้นได้ไหมพี่พี่เวส
คน นี้เขามีหมูผมปล้นหมูเขาได้ไหมครับเฮีย
ห้าร้อยเงินแดง
อ่านอ่านกฎกันให้พร้อมไหมนะก่อนจะปล้นอะไรอ่านกฎกันให้พร้อมนะอ่านกฎกันให้พร้อมนะก่อนปล้นอะไรอ่านกฎกันให้พร้อมนะ
เปิดมันปล้นได้ไม่
เอามืออ่านกฎกันไหม
รูดได้ก็รูดไปเถอะ
รูดรูดอะไรรูดไปเลยรูดอะไรรูดไปเลย
มีการไอ้เหี้ยแก๊งเสี่ยวไอ้ควายแก๊งเทวินแก๊งโนวินไอ้ควายกระจอกเด็กกระจอกมากเลยมึงไอ้ควายมันให้มาเปิดกูกูใหญ่เป็นที่อะไรย้อน
ไม่ได้ครับ
จอก
หมอเอาผม
มีอาการเว้ยไอ้แน็กมีอาการเว้ย
หมอปล่อยครับปล่อยครับหมอหมอเอาผมปล่อยเอาหมอนะ
ขอขอ
ปล่อยเลยครับ
คนยังไม่ครบคนยังไม่ครบ
ไม่มีนะ
แต่เล่นได้แต่เล่นได้สบายไม่อยากเล่นไงหมายถึงว่ามันอยากเล่นก็เล่นได้
ไม่มีครับ
มันมาเล้าใน airdrop ไปมันเสียเวลาจะเล่นก็เล่นเลยไอ้เหี้ย
บนได้นัว
ฝั่งกูก็ไปขอโทษแล้วใช่ปะ
พี่เพชรลูก
เหมือนไม่จบไม่สิ้น
ไม่เห็นเซิร์ฟเปิดเว้ยผมเลยไม่ได้เข้ามา
มีใครมียาเยอะแบ่งหน่อยดิ
เออ
เฮ้ยใครใครไม่มีเงินแดงหรือที่ห่อได้ของพี่เพชรนะเว้ย
พี่เอง
ใครเพื่อนใครใครยังไม่เข้ามาตามเพื่อนนะเว้ยตามเพื่อนมากันเบลให้หมดนะเว้ยฝากดักเช็คอีกทีดิ
บัตรประกัน
ฝากดักเช็คอีกทีดิ
เซ็ตในตู้อะไหมเนี่ย
สองสามศูนย์
ก็คือถ้าสมมติว่าสมมตินะมันมันเตรียมการไว้สมมติว่าเผื่ออะไร
ขอเงินแดงครอบห่อหน่อยครับ
มา
เลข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 
มันมันมันกันโดนย้ำอาวุธอะพี่
เลขเลขอะไรพี่เลขอะไรเลขอะไร
เอ้ยผมไม่มี เอ็ก พี ว่ะ
หนึ่งสี่สี่
แบงค์ของเงินแดงอะไรพี่สองสาม
ใครเอาอีก
ขอห่อเลยได้ไหมครับ
ครับเอาพี่เบสพกมากับบางกี่ใบนะพี่ที่เนี่ย
มันต้องทำศพใหม่มั้งมันต้องทำศพใหม่
เลขเลขเลข
ห้าหกสองครับ
ห้าหกสอง
เอาศพมารวมกันดิพวกมึงเอาศพเข้ามาในในในดิพวกมึงเอาศพกันเอาศพเข้ามาในในดิเอาศพเข้ามา
เฮ้ยพี่รันกูขอ เอ็ก พี
ไอ้ยังไม่มีบัตรประกันอีกเปล่าเนี่ย มีครบกันแล้วเหรอ
ต้องพกกี่ใบอะพี่ในตัว
สองใบ
สองใบใช่ไหม
ห่อ
พี่อิงพี่
เรียกอะไรพี่เดี๋ยวกินให้รวยเลย
มันต้องห่อ
โอ้ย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 
มันห่อได้เลยปะ
สอง
ป๊อปคอนป๊อปป๊อปเพื่อนป๊อป
ถ้าถ้าจะห่อมัน
พี่ไหนฮะ
ถ้าจะห่อต้องทำศพใหม่พี่
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เออผมไม่มีของ
ขอของเจอาสามสองเลยดิกูจะอุ้ม
อุ้มไม่ได้พี่ต้องทำ
เอาแล้วกูอ่ะ
แล้วมันเกิน
มึงก็ดังกับกูไงเดี๋ยวกูขับให้
ยี่สิบนาที
โอ้กูจะอุ้ม
โอ้ย
โอ้ยป๊อปมึงเอาชัวร์ดิใครมีอาสามสองอะของเจอาสามสองเลยดิ
เออประเด็นคือรถเนี่ย
เฮ้ยขอเช่าได้ไหมวะขอเช่าผิดกฎไหมวะขอเช่าอ่ะขอเช่าผิดกฎไหมวะขอเช่าผิดกฎไหมวะพี่เช่ารถอะพี่พี่ยอดนับมีคนได้เช่าไหมครับเฮียมันมีเช่ารถไหมครับ
ไอ้มอสอะไอ้มอส
ยอดนับ
เขาเขาเปิดเราเขาเปิดเรา
โอเคครับเฮีย
กูเพิ่งลงมา
ใช่พี่ดัดโดนพี่ดัดโดนเปิดมั้งคนแรก
ไอ้เหี้ยผมยืนอยู่เบลล่างผมงงไอ้เหี้ยเพิ่งเข้าเมืองไอ้เหี้ย
กูไม่ไหวกับมึงละเอาไง
กูกำลังจะหาไปฟาร์มเงินเลย
เลขยี่สิบ
โอ้ของได้กูรอด
ไม่รู้เนี่ยผมเข้ามายืนเลยเบลล่างก็โดนเลย
พี่เวสของแดงได้ไหมพี่
ของครับพี่ของครับ
ไม่ผมว่าน่าจะสู้ไม่ได้หรอกเอาตามความจริงนะน่าจะสู้ไม่ได้อะแต่ผมก็จะผ่านของอะมันก็เสียของทั้งคู่อะผมบอกเลย
ช่วยมึงมากุญแจ
ก็เสียของทั้งคู่อะกูเล่นปั่นประสาทแม่งอะไอ้เหี้ยตัวฟาร์มกูเยอะอยู่แล้วไอ้สัตว์
สองพันห้าได้ครับเฮีย
ตอนนี้มันขาดอะไรวะ
ไม่ใช่สองเก้าศูนย์เฮีย
ไปก็ก็เขาบอกว่าตอนตอนที่เขาตีผมยังไม่ตายก็เขาบอกว่าต้อง
เอ๊ะ
เฮ้ยนะมึงนะมึงไม่ห่อกันตำรวจมันเข้ามาเอาศพคืนนะบอกให้
เกินเวลาแล้ว
เช็คศพพี่
มันห่อได้เลยไม่ใช่หรอ
ได้ไหมตอนเนี้ย
ใครบอกเกิน
หมอกลับได้ไหมครับ หมอขอ
ไม่เกินก็จะไม่มีเกินแล้ววะ
พี่เอเอพีปนได้ไหมพี่เวฟ
มันห่อแล้วมันเริ่มเวลาใหม่แล้วมั้งถ้าห่อ
ศพกลับได้ไหมครับ
พีปนได้
เอาแค่ศพหมอครับ
ได้ปล้นได้อะไรที่เกี่ยวกับ
ได้มาสองหมื่นอ่ะ
หมอให้หมอ
เอาแค่ศพหมอครับ
ปนได้หมดอ่ะ
โอเคครับ
สองสามศูนย์
ฆ่าตายมึงไปจกดูดิใครไปฆ่าตายอ่ะ
เอา อี เอส พี ดิเรียกอะไรสองสามศูนย์
เฮ้ย
ฮัลโหลพี่ใครมีเงินแดงไหม
เฮ้ยอะไรอะไรที่ซื้อมาไปไปเก็บ
สองสามหกสองสามหก
เอ้ยเขามีแค่เก้า
ไม่สนอ่ะ
เอ็มครับยาเก็บตู้
เออตังค์หมด
ยี่สิบเอ็ด
ครับยากันไว้ด้วยนะ
ยาไว้ด้วยนะ
พี่ของเงินแดงอ่ะ
เฮ้ยพิงพิงเอาพิงที่ไหนวะ
ไม่ได้อะตอนเขาเป็นศพมันอยู่อะเกมเขาพร้อมไม่พร้อมนะ
จอเล็กจอเล็ก
เกิดครับพี่จุกเอาเอาเอางานมาพี่
แต่วันนี้เราน่าจะ
กระทืบฟรีอีก
ไม่อุ้มไม่ได้นะ เพราะว่ารถผมไม่มี
จะห่อจะห่อได้
เหมือนมันต้องฆ่าใหม่ไหมอ่ะ
ห่อพร้อมกันเขาบอกไม่ต้องฆ่าใหม่เร็ว
ซ้อมสตอรี่เฮ้ยพี่
ป๊อปไปกับกูป๊อปป๊อป
เช่าได้ปะไปขอ เจ เค
เฮ้ย
คันนั้นอ่ะ
อย่าลืมเก็บ อี เอส พี นะอย่าลืมเก็บ อี เอส พี นะ
ไม่ไม่รถสอยดาวยืม เจ เค ได้ปะ
อันนี้ขอจริงนะบัสอันนี้ขอจริงนะบัส
เรามากันหมดยังวะ
คอนดักเช็ดไปก่อนที่
ต้องรอลงอ่ะต้องรอลงต้องรอลงตัวตี
เฮ้ย
เวทเวทเวทของของเงินแดงหน่อยนะเพื่อน
ก็ปล่อยไปว่าเราไปรวมตีใหม่
ของเงินแดง
หมอ
เอามันก็ได้เอามันก็ได้เขาไม่ไหวเราอยู่แล้วเอาใหม่ก็ได้เขาไม่ไหวเราอยู่แล้ว
ชิวๆอ่ะชิวๆอ่ะชิวๆอ่ะร้อยชิวๆอ่ะ
ศพครับเฮียเฮียจะให้เขาไปเลยไหมอ่ะ
ใจเย็นเขาแย่เล่นเอง
ครับถึงห่อเด้อ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยมีเงินแดงอ่ะพี่มอด
ขอเวทเองหมดยัง
ป๊อปอยู่ไหนอะป๊อปคอนเพื่อน
แล้วเองมีปะเนี่ย
ป๊อปไปกับกูนะป๊อป
เอาครับอีกสักสองอัน
มันมีมันมี limit ปะวะ
เฮ้ยใครจะเอาอะไร
มันมี limit ปะมันอุ้มแบบว่ามันต้องมี limit ปะหรือว่าไม่มีปะ
ช่วยหมอ
หมอหมอสูตร
ช่วยหมอทำงาน
ที่ห่อ
เฮ้ยผมมีพี่เจพี่เจเฮ้ยพี่ใครรู้
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
เซ็ตของแล้วเสร็จไปรวมโรงพยาบาลนะเว้ยเซ็ตของแล้วเสร็จรวมโรงพยาบาลเซ็ตของแล้วเสร็จรวมโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลนั่นเอากลุ่มมันต่อ ไปป๊อปปกูไป
ว่างว่างอยู่ก็ช่วยหมอว่างอยู่ก็ช่วยหมอว่างอยู่ก็ช่วยหมอ
อืม ชิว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 ผมชิวชิวอยู่แล้ว โอ้ย โอ้ยง่วงว่ะ
รีบเตรียมนะรีบเตรียม ไม่ไหว ทำให้ไวดีทำให้ไวดีเตรียมเตรียมตัวให้ไวดีเตรียมตัวให้ไวดี เตรียมตัวเตรียม
ไม่เอาเอา limit สุดเลย เอาสุด limit เลย เอาสุด limit เลย
เริ่มมาตบใส่ท้ายรถแล้วนะ
เอาสุด limit เลย
เริ่มมาตบใส่เตรียมศพอะ เตรียมนะรีบเตรียมรีบเตรียมใครยังไม่พร้อมรีบเตรียมรีบเตรียมไม่ไหว เตรียมรีบเตรียม
ว่าไงว่าไง
เออร้อยบาทเยอะไปสักสามสิบบาทพอ
ผมจะผมจะบอกแล้วให้เอาไหม เออไอ้เหี้ยรถผมไอ้เนี่ยเด็ก ใกล้ก่อนนี่ไง
อุ้ยเดี๋ยวตามพี่เวท
เคลียร์ยังครับหมอ เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้ว เคลียร์เคลียร์เลเวลล่างเคลียร์ครับ
เกิดเรื่องเพราะว่า ผมมาสั่งน้องตีตอนสามทุ่มใช่ไหม airdrop อะวงมันบีบเล็กจัดเลยแล้วผมมาแยกไม่ออกว่าเลียวผาดยังไม่หมดเว้ยผมก็เลยสั่งน้องอะให้เข้าไปตีใช่ไหม ผมมันเป็นคนสั่งว่าให้เล่นแต่ตอนนั้นผมไม่ stream ผมก็บอกตีเลยตีเลยเพราะว่าผมเห็นเลียวผาดชุบคนสุดท้ายแล้วเข้าใจป่ะมันก็ชุบเสร็จเสร็จปุ๊บมันออกมามันก็โพสต์เหมือนแบบว่ามันก็เรียกมาตินหรืออะไรนี่แหละมาตินไปมาตินก็ขอโทษแล้วว่าเออขอโทษแล้วอะเอาง่ายขอโทษแล้วซึ่งผมก็นึกว่ามันจบแล้วใช่ป่ะ อันนี้เล่าไทม์ไลน์ก่อนนะผมนึกว่ามันจบแล้วแล้วพอมันมาห้าทุ่มห้าทุ่มลูกเมื่อกี้มันเหมือนแบบมันมาพูดแบบตายแบบบัฟอะไรน่ารำคาญอ่ะเหมือนพวกแบบเด็กกระโปรงอ่ะเข้าใจป่ะ อย่าพูดแบบ แนวแบบกวนตีนอ่ะแต่ว่าน่ารำคาญอ่ะเด็กๆชอบทำอ่ะ กูก็เลยตีแม่งเลยเฮียแบบมันอยากเล่นจัดกูตีให้ก่อนเลยเอา เฮียถ้ากูเป็นพวกมึงนะไอสัตว์กูเปิดก่อนแล้วไอ้เฮียถ้ากูไม่ถูกใจอ่ะ ไม่ต้องมาทำตัวแบบติ๊งต้องแบบนี้ด้วยเฮีย เอาไว้แตกมันไม่แตกหรอกแก๊งมันไม่แตกง่ายๆหรอกผมบอกให้มันตีพวกผมไม่แตกหรอกถ้าผมจะไม่แตกอ่ะมันตีพวกผมไม่แตกหรอกมันแตกยากครับแก๊งมันไม่ได้แตกง่ายขนาดนั้นไอ้เหี้ย มันมีเหตุผลส่วนตัวมากกว่าถ้าแก๊งมันจะยุบอ่ะ หมดความมั่นใจคือพวกกูหรือเปล่า <laughs> อ่ะหมดความมั่นใจหมดความมั่นใจคือพวกกูหรือเปล่าไม่กูตีเนี่ยมึงจะได้รู้ไอ้เหี้ยยี่สิบใบเกินสี่แสนน่ะมึงไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำมึงกับกูก็เจ็บกันทั้งคู่อ่ะไอ้เหี้ย กูขายได้อยู่แล้วรถโลกูอ่ะไอ้สัตว์กูมีห้ากูมียี่สิบห้าคันน่ะรถโลกูอ่ะ กูขายเพื่อตีกับมึงยังได้เลยไอ้สัตว์ทำไมกูต้องกลัววะ
เก็บอาวุธด้วย
ไอ้เหี้ย มึงตีให้กูเงินหมดทีว่าไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ เพื่อนเพื่อนอยู่โรงพยาบาล
ทุบเลยไหม
อืม